วันพฤหัสที่ หก พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้ เราฟังพระวจนะของพระเจ้าต่อไปนะครับ จากจดหมายนักบุญเปาโลที่เขียนถึงชาวโรมนะครับ วันนี้เรามาถึงบทที่ สิบสี่ นะครับ ที่เป็นสาระ อันหนึ่งที่มีความ เอ่อ เรียกว่าน่าสนใจและสำคัญมากนะครับ เปาโล เขียนจดหมายเตือนใจถึงคริสตชนที่อยู่กรุงโรม สิบหก บท นะครับ เขียนในปีคศห้าสิบเจ็ด เขียนจากเมืองโครินธ์ ในช่วงนั้นท่านยังไม่ได้เดิน ยังไม่ได้เคยไปที่กรุงโรมนะครับ แต่ว่าได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับกลุ่มคริสตชนที่นั่น แล้วก็ก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะเผชิญกับ อุปสรรคต่างๆในการเจริญชีวิต ฉะนั้นเปาโลก็ห่วงใหญ่ ฉะนั้นวันนี้ท่านเขียนเนี่ยแม้สั้นๆนะครับ ก็บอกว่า ไม่มีพวกเราคนใด ที่มีชีวิตอยู่เพื่อตนเอง และไม่มีผู้ใดตายเพื่อตนเองเช่นเดียวกัน ถ้าเรามีชีวิตอยู่ก็มีชีวิตอยู่ เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเราตาย เราก็ตายเพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นไม่ว่าเราจะมีชีวิตอยู่หรือเราจะตาย เราก็เป็น ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ฉะนั้นพระเยซูคริสต์จึงสิ้นพระชนม์และกลับคืนชีพเพื่อมนุษยชาติทุกคนนะครับ พระองค์เป็นพระเจ้าทั้งของ ผู้ตายและผู้เป็น ฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละ เราจึงไม่สามารถที่จะ พิพากษาหรือว่าตัดสินเพื่อนพี่น้องของเรา เราไม่สามารถที่จะดูหมิ่นดูถูกพี่น้องของเรา เพราะเราทุกคนนั้นจะต้อง ไปยืนอยู่หน้าบัลลังก์ จะถูกพิพากษานะครับ จากองค์พระผู้เป็นเจ้า นี่เป็น สาระสำคัญ ที่เปาโลเตือนใจนะครับ เพราะว่าเราเองก็ไม่ทราบหรอกว่าสถานการณ์ในช่วงนั้นของคริสตชนในกรุงโรมจะเป็นอย่างไร แต่ ที่แน่ๆก็คือคงจะมีความ ขัดแย้งกัน เพราะว่าบุคคลที่เป็นคริสตชนนั้นก็มีหลากหลาย มีหลากหลายวัฒนธรรม มีทั้งคนรวยคนจน คนต่างวัฒนธรรม คนที่มีความรู้ คนที่ ความรู้น้อย หรือว่าสารพัดอย่างนะครับ เพราะว่า พระเยซูคริสต์นั้น เป็นพระเจ้าของทุกคน แต่สมาชิกในศาสนาจักรนี้อาจจะต่างกัน และเราด้วยความที่เป็นมนุษย์เนี่ยเราก็อยู่ด้วยกันแล้ว แน่นอน ก็จะต้องมีอาจจะมีความขัดแย้งกันที่เรียกว่าไปด้วยกันลำบาก และโดยเฉพาะสังคมที่คนรวยคนจน และก็แม้กระทั่งรวมกระทั่งผู้ที่ไม่เชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับซึ่งปัจจุบันก็ไม่ต่างอะไรกัน นะครับแม้บุคคลที่ไม่เชื่อนะครับหรือว่าเราพวกอเทอิสต์เนี่ย ก็คือผู้ที่ไม่เชื่อในพระเจ้าเลยก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าพ่อกลับมองไปว่าบุคคลพวกนี้กำลังแสวงหาความจริงในชีวิต และคนในยุคปัจจุบันนั้น ก็ทวีจำนวนมากยิ่งขึ้นถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องศาสนาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้า เขาก็ มองไปไร้สาระนะครับก็ไม่เป็นไร ยังไม่ถึงเวลาพระเจ้าจะมีเวลาของพระองค์ ในในในการที่จะดำเนินไปตามครรลองนะครับแต่ก็เป็นที่ เรียกว่าในปัจจุบันแม้ว่ามีคนที่ไม่เชื่อ แต่พระเจ้าก็จะมีวิธีของพระองค์นะครับแต่หัวใจสำคัญของเรานี่สิในการเจริญชีวิตในวันนี้เนี่ย เราต้องไตร่ตรองเรื่องเดียว ว่า ในสภาพแวดล้อมจริงของเราไม่ว่าจะอยู่ที่ในวัดของเราไม่ว่าจะอยู่ที่ ในชุมชนของเราไม่ว่าจะอยู่ในสังคมณฑล หรือว่าไม่ว่าเราจะทำงานที่ใด ทุกสถานที่การทำงาน เมื่อกลายเป็นชุมชนหรือว่าอยู่เป็นหมู่คณะเมื่อไหร่เนี่ย แม้กระทั่ง ชีวิตนักบวชที่อยู่ด้วยกัน ก็หนีไม่พ้นที่จะ ใช้ความเป็นมนุษย์เนี่ยมองคนอื่น เรามองเขาอย่างไรด้วยสายตาอย่างไร และเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดการตัดสิน แล้วการตัดสินในปัจจุบันนั้นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นง่ายมาก นะครับเพราะว่าเราชอบอดูรูปลักษณ์รูปลักษณ์ของคนภายนอก แล้วเราก็ตัดสินด้วยของตัวเราเอง นะครับหรือเราได้ยินเรื่องราวเพราะว่าในสังคมนั้นมันก็หลีกหลีกหนีไม่พ้นนะ เรื่องการนินทาว่าร้าย และบวกด้วยการเรียกว่าแต่งเติมเสริมแต่ง เรื่องราวมันก็เกิดขึ้นเป็นเรื่อง เหมือนกับเป็นเรื่องปกติไปแล้วในชีวิตในวันนี้นะครับทุกสังคม ทุกหมู่คณะ แต่ว่า เราต้องมีมโนธรรมอย่างไรการที่ไปรีบตัดสินวันนี้เปาโลจึงเตือนสติ นะครับว่า เรานั้นไม่ว่าจะเกิดจะตายจะเป็นอะไรเนี่ยวันหนึ่งเราก็ต้องอยู่ ต่อพระพักตร์ต่อบัลลังก์พระพักตร์พระเจ้าพระองค์ก็เป็นผู้ตัดสินให้ความยุติธรรมอย่างแน่นอน เราเป็นใคร พระสันตะปาปาฟรานซิสพูดอย่างนี้ตลอดเวลา เราเป็นใคร เราจึงชอบไป ตัดสินผู้อื่นอยู่ตลอดเวลา นะครับ และก็นี่แหละวันนี้เราก็ ก่อนที่เราจะไปพิพากษาใครหรือตัดสินใครเนี่ย เรามองตัวเราเองซะก่อน ให้เรารู้สึกสะดุดใจซะก่อน ว่าเรานั้น ดีแล้วหรือ เราพร้อมแล้วหรือในพระคัมภีร์ก็ สอนเราสารพัดอย่างในเรื่องนี้นะครับ ก็คือเราชอบเห็นเศษผงเล็กๆในตัวคนอื่น แต่บางทีท่อนซุงอยู่ในตาเราเรามองไม่เห็นจริงๆนะครับ นี่แหละก็คือปัญหาในวันนี้นะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่า บาป เพราะความ ความเป็นมนุษย์ สรุปคำเดียว ความเป็นมนุษย์ไม่มีใครสมบูรณ์ นะครับ ฉะนั้นหลักเดียวก็คือ ต้องมีมโนธรรมที่เที่ยงตรง นะครับ และก็ต้อง ไตร่ตรองอยู่ตลอดเวลาว่าเราก็ต้องจบชีวิตแน่ๆ ถ้าเราโดนตัดสินบ้างล่ะ เราต้องมองมุมกลับกันนะครับ บางคนนี่เวลาถ้าถูกวิพากษ์วิจารณ์ถูกตำหนิถูกตัดสินนั้น เรารับไม่ได้เลยเป็นฟืนเป็นไฟโกรธเคืองแค้น ไม่ยอมรับ แต่ขณะเดียวกันเราก็ทำแบบเดียวกันกับผู้อื่นเหมือนกันนะครับนี่จึงเป็นข้อคิดสำหรับเราในวันนี้ นะครับว่าเราใช้มาตรฐานอะไร ในการตัดสินผู้อื่น ส่วนวันนี้พระวรสาร เป็นบทที่ น่าฟัง เป็นบทที่ให้กำลังใจ นักบุญลูกาเนี่ยหรือในแพทย์ลูกาด็อกเตอร์ลูกาเนี่ย เป็นผู้นิพนธ์พระวรสารผู้เดียวเอง ที่ได้เขียนเรื่องนี้ นะครับก็คือพระเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระเป็นเจ้า เพราะว่าพระองค์กำลัง ทานอาหารกับคนบาป และพวกฟาริสีก็มาคอยจับผิด พระองค์ก็เลย เล่าเรื่องเปรียบเทียบที่ เรียกว่าเราคุ้นเคยฟังกันเป็นพันครั้ง นะครับ ก็คือพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องแกะ ที่หลงทางไป นะครับเป็นแกะดำแกะพิการ ธรรมชาติของแกะพ่อเคยเล่าให้ฟังบ่อยครั้ง แกะนี่บางทีเราเห็นขาวๆจริงๆมันไม่ขาวหรอกนะครับ มันคุกฝุ่นคุกดินคุกโคลนของมัน แกะนี่มันไม่ได้เป็นสัตว์ฉลาดอะไรนะมันก็วันๆเดินดุมดุมดุมกินอะไรไปเรื่อย ตกเหว ตกคูคลองมันก็ไม่รู้เรื่องเลย ขาแข้งหักหลงทางไปอะไรก็ไม่รู้ มีหมาป่า หรือว่าศัตรูของเรา คอย จ้องขย่ำ ก็ไม่รู้ ฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงเปรียบเสมือนพระองค์ตลอดเวลาว่า พระองค์นั้นเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี นะครับ ฉะนั้นนี่แหละ พระองค์จึงตามหา ลูกแกะก็เปรียบเสมือน คนบาปเราก็รู้อยู่แล้ว คนที่หลงผิดหลงทาง นะครับ แล้วพระองค์ก็ ยินดีที่จะไปตาม ฉะนั้นบางทีเราเห็นตรรกศาสตร์เนี่ย ของพระเยซูเจ้านี่และดูผิดเพี้ยนไปเราได้ยินพระวรสารพระองค์ทิ้งแกะเก้าสิบเก้าตัวไปหาที่หลงทางตัวเดียวเนี่ยนะ มันคุ้มไหม นะครับ แต่สำหรับพระองค์คุ้มค่า ถ้าพระองค์เป็นนักเศรษฐศาสตร์ก็คงแย่ไปแล้ว ถ้าพระองค์เป็นนักการค้า เป็นนัก กระทรวงพาณิชย์ก็ล่มจมไปแล้ว เพราะว่าแลดูไม่ไม่ใช่เป็นตรรกศาสตร์ นะครับ พระองค์ก็อาจจะ คำนวณเลขเนี่ย มันไม่ตรงกับ ของววิสัยของเรานะครับ ว่าพระองค์ยอมที่จะตาม และความยินดีพระองค์บอกแล้วในสวรรค์ถ้าคนบาปคนหนึ่งกลับใจ แล้ววันนี้ก็พูดถึงเรื่องเหรียญที่หายไป ก็มีความเรียกว่าคนที่เป็นเจ้าของเหรียญเนี่ย เขาก็จะต้องจุดตะเกียงนะครับ หญิงคนนั้นที่เหรียญหายไปพ่อเคยอธิบายเหมือนกันนะครับในธรรมเนียมของชาวยิวดั้งเดิมแม้ปัจจุบันนะครับ ในธรรมเนียมทางตะวันออกนะครับโดยเฉพาะ ชาวยิว แล้วก็ ทางตะวันออกกลางเนี่ย เขาแต่งตัวเนี่ยเขาจะมีเครื่องประดับแม้บ้านเรานะครับ พ่อยังชื่นชม ที่เรียกว่าชาติพันธุ์แต่งตัวมีเครื่องเงินมีเหรียญที่ เรียกว่าประดับที่ศีรษะที่เป็นเหมือนกับ มงกุฎโพกหัว เนี่ย นะครับเราก็มีชาติพันธุ์ของเราแต่งตัวสวย ถ้าเกิด เหรียญที่ประดับนั้นมันหายไป ก็ในสังคมยิวนะครับเขาแสดงว่าผู้หญิงคนนี้ใช้ไม่ได้ ไม่รักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง ฉะนั้นเขาต้องตามหาให้เจอนะครับ นะครับเหมือนกับว่า ว่าทำไม่รักษาศักดิ์ศรีให้ตัวเองอันนี้เป็นเรื่องราวที่ที่ในในพระเยซูเจ้านำมา เราเปรียบเทียบให้ฟัง เมื่อเขาเจอเหรียญนี้เนี่ย เป็นเครื่องประดับเนี่ยเขาก็ เอามา เอามาประดับ นะครับ เอามากลับคืนมาเขาจึงดีใจเพราะเหมือนกับเอาศักดิ์ศรีตัวเองอันยิ่งใหญ่กลับคืนมาได้ นะครับแล้วก็พระองค์ก็ยังเล่าเรื่องในลูกาบทที่สิบห้าเนี่ยเกี่ยวกับลูกชายที่หายไป นะครับลูกชายคนเล็กที่บอกให้พ่อแบ่งทรัพย์สมบัติอันนี้เรารำพึงกันได้นานสรุปง่ายๆวันนี้เนี่ยพระวรสารสอนเราเรื่องเรื่องเดียว ชีวิตคนเรามันอาจจะหลงทาง สูญหายผิดพลาดได้ทุกคน แล้วเราต้องหาให้เจอกลับมาหนทาง ใหม่ให้ถูกต้อง ในวันนี้พันธกิจของคริสตชนนะครับ เป็นไปได้ไหม ปีนี้จะจบปีศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว เป็นไปได้ไหมที่เราเนี่ยแหละผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้แหละหรือว่าคริสตชนที่มาวัดทุกคนเนี่ย ถือว่าเป็นพันธกิจก็แล้วกันนะครับ ให้เรา ไปตามหา บุคคลที่หลงทาง เพื่อนพี่น้องญาติของเราใครก็ได้ เอาคนต่อคนก็แล้วกัน นะครับตามหา แค่หนึ่งคนเองพอ ให้กลับมา หาพระเจ้าใหม่ นะครับ วิธีใดก็ได้ นะครับลูกหลานของเราเอง ต้องมีเทคนิคในการพูดในการอธิบายและที่สำคัญแบบอย่าง เราอย่าไปบังคับใครนะครับโดยไร้เหตุผล เราต้อง ขอพระจิตเป็นผู้นำทาง ที่จะนำ คนกลับมานะครับ นี่นะครับเป็นพันธกิจวันนี้ เราตามคนที่หลงทางให้กลับมาก็ถือว่าเป็น เรียกว่าเสียงจากสวรรค์ก็แล้วกัน ขอให้เราได้ ดูซิว่า ใครบ้างที่ปีนี้ก่อนจบปีศักดิ์สิทธิ์นี้ หรือว่าเรื่อยๆไปเราค่อยๆนำกลับเข้ามานะครับ วิธีการนำบุคคลกลับเข้ามาเนี่ยมัน เป็นเทคนิคจริงๆนะครับ ต้องต้องขอพรจากพระเป็นเจ้า ที่จะให้เรามีวิธีพูดให้เรามีวิธี ต้องปฏิบัติตัวเราเองก่อนเป็นแบบอย่าง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพระวรสารในวันนี้แล้วก็ข้อคิดในวันนี้สำหรับเราในบูชาขอบคุณในวันนี้นะครับ พ่อก็ถวายบูชาขอบคุณโดยเฉพาะ ผู้ที่เป็นที่รักของเราที่ล่วงลับเดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่เราภาวนาสำหรับผู้ล่วงลับ เป็นใครเป็นเป็นบรรพบุรุษของเราเป็นผู้ที่ใกล้ชิดกับเราผู้ที่เป็นที่รักของเราผู้ที่เรารู้จักที่จากไปอย่าลืมไปเยี่ยมสุสานแล้วรับพระคุณการุณ จุดเทียนให้ผู้ล่วงลับสักหนึ่งเล่ม นะครับสวดภาวนาเป็นพิเศษนะครับสำหรับดวงวิญญาณเหล่านั้นแล้ววันนี้พ่อก็เช่นเดิม ก็ภาวนาให้ดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวงนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สมเด็จพระบรมราชินีนาถและภาวนา สำหรับผู้ที่เป็นที่รักของเราที่จากไปดวงวิญญาณของบรรดาธรรมทูตนักบวชชายหญิง ทั้งหลายทั้งปวงที่จากไปบรรดาพระสงฆ์บาทหลวงที่จากไป นะครับก็ฝากดวงวิญญาณเหล่านั้นไว้ในพระเมตตาพระเจ้านะครับ และโดยเฉพาะก็ยัง คิดถึง ดวงวิญญาณของอากงหลุยศักดิ์ชัยสำเร็จนะครับมารีอา กัลยา คาเกี่ยวแซ่เฮง คุณย่ามารีอามาลีลิมประสูตร นะครับและมีแคนพูนทรัพย์หอมนิยม และก็ยังมีอีกหลายบุคคลที่ขอความภาวนามานะครับ และวันนี้ก็ภาวนาเช่นเดิมสำหรับคนที่เจ็บป่วย ขอพระเจ้าประทานกำลังเสริมกำลังนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คิดถึงยอแซฟทินกร กิจเจริญนะครับ และความเจ็บป่วยของเทเลซานงนุชจิวประสาท เทเลซาสุรมนทิพยาวานนะครับและอื่นๆนะครับพ่อก็คิดถึงนะครับ นอกนั้นพ่อภาวนาสำหรับผู้ที่มีพระคุณทุกๆท่าน ไม่เว้นใครเลย ที่โดยเฉพาะต่อสักการสถาน ผู้ที่ส่งเสริมกิจการของสักการสถานนะครับ และก็ ภาวนาสำหรับ ผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ก็คือวันที่หกพฤศจิกายน นะครับและผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนทุกๆท่าน วันนี้พ่อก็ขออนุญาตที่ประชาสัมพันธ์ต่อไปนะครับ เนื่องจากวันเสาร์ที่สิบสามธันวาคม ปีนี้นะครับก็จะเป็น เรียกว่าพิธีปิดปีศักดิ์สิทธิ์ณสักการสถาน คุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงนั้นพ่อก็อยากจะจัดกิจกรรม ที่เรียกว่า ให้สมกับเป็นปีศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นรูปธรรม ตามที่พระสันตะปาปาฟรานซิส ได้ได้มีบัญชาเอาไว้ นะครับว่าปีศักดิ์สิทธิ์นี้ควรจะเน้นช่วยเหลือคนยากจนอย่างเป็นรูปธรรม ก็เลยคิดว่าณสักการสถานแห่งนี้นี่แหละ วันที่สิบสามธันวาคมก็อยากจะ เรียกว่า มอบข้าวสาร ให้ทุกวัดในสังฆมณฑลของเราเพื่อไปแจกจ่ายกับคนยากจน เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นรูปธรรม นะครับพ่อก็เลยกำลังคำนวณอยู่มีทั้งหมดเกือบหกสิบวัด ฉะนั้นก็ให้แต่ละวัดสำรวจ คนที่ยากจนต้องการความช่วยเหลืองั้นพ่อก็เลยรวบรวมข้าวสารอยู่นะครับต้องการข้าวสารจำนวนมาก ถ้าบุคคลใดอยากจะเรียกว่า มีส่วนร่วม ในการช่วยเหลือคนจน บริจาคข้าวสารเนี่ยหรือว่าเป็นปัจจัยแล้วพอไปซื้อข้าวสาร ก็ยินดีนะครับ ก็อยากจะทำตรงนี้ก็คงจะใช้หลายตันทีเดียว อย่างน้อยตอนนี้ดีใจที่แม้พุทธศาสนาวัดเล่งเนยยี่นะครับกัลยาณมิตรของเราก็ได้มอบให้บางส่วนแล้วเราเองก็ก็ขอช่วยกันนะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด หรือว่าจะมีวิธีอื่นก็ได้นะครับแต่พ่อก็อยากประชาสัมพันธ์เรื่องนี้พ่อมีเวลาแค่ประมาณเดือนเดียวเองในการที่จะรวบรวมข้าวสารนะครับและนอกนั้นจุดประสงค์อื่นๆที่ผู้ฟังเทศฟังธรรมในวันนี้ขอให้เราเรียกว่ามีพลัง ในการที่จะ ฟังพระวจนะของพระเจ้าทุกวัน นะครับ ใครที่แบบว่า เรียกว่าต้องการที่จะได้ความรู้เพิ่มเติมอะไรต่างๆมากมายก็ขอให้มีกำลังใจในการที่จะให้พระจิตนำทาง นะครับอาเมน